โอเคครับผมก็สวัสดีคนดูทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับในช่องเอาอีกแล้วนะครับ เราก็อยู่หน้าเกมพระถังซัมจั๋งนะครับผมในค่าย พี จี นะครับ วันนี้มาได้งบ สามพัน นะครับผม จะมาเบ็ดกันเองนะครับ อืม เริ่มสักน้อยๆก่อนแล้วกันเนาะ คิดว่าคิดว่าน่าจะเข้ายากอยู่เหมือนกัน ไปครับ เทอร์โบ ห้าสิบ หมุน แปด ไป ยาวๆเกมนี้นะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับผม ถ้าได้เข้าฟรีเกมนะครับ มันจะเก็บวายนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนพวกรูปภาพนะครับ พระถังซัมจั๋ง หงอคง โป๊ยก่าย พวกนี้ครับ เป็นตัวทอง อุ้ย มาได้ลุ้นว่ะ เข้าเลยไหม โอ้โห ไม่มา นะครับ ถ้ามัน อ่า พูดถึงฟรีเกมเนาะ ก็ถ้ามันได้เข้า มันก็จะเก็บไว้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนพวกรูปภาพเป็น เป็น วาย ด้วยนะครับผม ยิ่งเราทำให้พวกตัวรูปภาพเนี่ยเป็น วาย ทั้งหมดได้ก็ บัน บันเทิงครับ บอกเลยว่าบันเทิงแน่ไปครับ ดูไปยาวๆครับไม่ลงช่องหนึ่งช่องสอง ไอ้ช่องสองช่องสามนะเพื่อน ถ้า scatter มาช่องสองกับช่องสามเนี่ยครับผม มันจะได้ อ่า respin หนึ่งครั้งนะครับ ก็คือมันจะสุ่มให้เราฟรี ได้หมุน ได้หมุนเพิ่มฟรีอีกหนึ่งครั้งนะครับแป๊บเดียวเงินหายไปพันหนึ่งแล้วครับ แปดสิบหมุน อุ้ยเปิดไก่ แปดสิบหมุน ตังเราหายไปเก้าร้อยครับ ไปครับ เป็นสามสิบ เทอร์โบไป ยาวๆ อย่างน้อยๆถ้าไม่ให้ก็ขอเล่นฟรีเกมสักครั้งเถอะ อุ๊ย มาว่ะ มาไหม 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 ครั้งที่สองของเรา มา อุ๊ย มาครับ ได้เข้าแล้ว อืม สู่เขาลูกพ่อ แปดหมุน อ่า เก็บไว้ไปก่อน โอ้ เหลือสามหมุนเองอะ โอ้โห เพิ่งได้เปลี่ยนตัวเดียวเองครับ เหลี่ยมจัดเลยนะมึงนะ โอ้โห หงอคงไม่ได้เปลี่ยนด้วย อือหือ สดสด แจ๋ว เบ็ดสามสิบ ได้สองร้อยสิบสี่บาท ปั่นห้าบาทสิบบาทยังได้เยอะกว่านี้เลยมั้งเนี่ย ไปต่อครับ เผื่อมันเข้าให้เราอีกสักรอบนึง อุ๊ย มาดิ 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 รอบแก้มืออะ ต้องมาแล้ว โอ้ย เลย โอ้โห เลย อืม โอเค เปลี่ยนสวยอยู่ พอได้เงิน โอ้ ได้เยอะกว่าฟรีเกมเมื่อกี้อีก อืม หมุนไปหมุนมาเงินเราก็ลดไปเรื่อยๆ โอ้โห นี่ในฟรีเกมไม่มาอย่างงี้วะ โอ้โห รู้ชะตากรรมตัวเองเลยครับ ว่าจุดจบจะเป็นยังไง อื้อหือ สวยดอกนี้ สี่ร้อย ช่วงนี้ครับ ค่าย พี จี โดนแทบทุกเกมเลยนะผมอะ เจ๊งทุกเกมเลย ไม่มีเกมไหนได้กำไรเลย นี่ก็เป็นหนึ่งในนั้น เราก็ไม่ได้เบ็ดจนแบบ เวอร์นะครับผม ไม่เหมือนแบบ คนอื่นๆเขานะครับ ที่เขาแบบว่า ทุนหมื่นเบ็ดสี่ร้อย ห้าร้อย อะไรเงี้ยครับ ผมมองว่า มันต้องดวงจริงๆครับ ถึงมันถึงจะได้อย่างนั้นนะครับ เนี่ยขนาดผมทุน สามพัน นะครับ เบ็ด สามสิบ บาทเนี่ย ผมยังจะหมดเลยนะฮะ ถ้าเราถึงเรามาสตาร์ทเบ็ดร้อย เบ็ดสองร้อย แบบ คนอื่นๆผมว่า บอกเลย ไม่ถึง สามสิบ วิ ผมเชื่อเลย เจ๊ง อืม นี่ครับ นี่ขนาด สามสิบ นะเนี่ย เงินเหลือ แปดร้อย เก้าร้อย แล้ว โอ้โห ได้เข้าไปรอบเดียวครับ แล้วเกลือด้วยประเด็น โอ้โห เอาไป กินกูไม่หมด ปั่นเองแม่ง ไป ปิดเทอร์โบด้วย ใช้สูตรหน่อย ใช้สูตรหน่อย กดสูตรแล้วมึง กดสูตรแล้ว หกร้อยสุดท้าย กดสูตรติดไหม อื้อหือ ขอเล่นสักทีเถอะ ขอได้เถอะ โอ้โห โอ้ ห้าร้อยแล้ว อุ้ยอุ้ย มาดิ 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 มา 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 เบรก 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 โอ้โห เออ สี่ร้อย พอได้หายใจ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าดิ เข้าเลย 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 เข้าดิ โอ้โห โอ้โห ได้ลุ้นสองรอบครับท่านผู้ชม แม่ง เหมือนชะตากรรมเราถูกกำหนดไว้แล้วครับ ว่ามันต้องหมด เอาดิ ไม่มาหรอก กูเชื่อ อุ้ย ไอ้เหี้ย เอามา ได้เล่นครับ ได้เล่นอีกรอบนึงครับ ไป มึงเริ่มเองเลย กูให้มึงเริ่มเองเลย ลิขิตชีวิตกูเลย อื้อหือ วายไม่ วายไม่มา ไม่มีเลยครับ โอ้โห เหลืออีกสี่หมุนเพิ่งมาตัวเดียว โอ้ บันเทิง เออ <laughs> กูเลือกเกมผิดจริงๆ เข้ามาเล่นเนี่ย <laughs> เพื่อ โอ้โห ได้น้อยกว่ารอบแรกอีกครับ เฮ้ย ตรงนี้ได้ว่ะ ได้ไหม เออ โอ้โห ได้ตรงไหนวะ สามร้อย เอ้ย ขอโค้งเปลี่ยน สวยลูก อุ๊ย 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 ดอกนี้ ยังไงสิ โอ้ย ดอกนี้ โอ้ บิ๊กวิน นี่ ถ้ามันเปลี่ยนก็สามตัวให้เรานะแบบ โป๊ยก่ายก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยเนาะ มันจะดีกว่านี้เยอะเลย เท่าไหร่ ไหลไป ไหลไปลูก ไหลไป สองพันสี่เก้าสิบห้า เหมือน เหมือนได้ทุนคืนแล้วนะ ใช่ไหม อุ้ย กำไรว่ะ พลิกกลับมากำไรว่ะ อ๋อ โอ้โห โอ้ มัน ถือว่าดวงนะครับ เมื่อกี้ ดูมันเปลี่ยนให้เราแค่สองตัวเองครับ ไม่เยอะหรอก ตัว เจ อืม โอ้ กำไรมา พันสอง สามพันสี่ ร้อยเท่า ก็โอเคนะ จ่ายร้อยเท่า แต่ แต่มันสมควรที่จะได้เยอะกว่านี้ครับผม อืม ตัดเศษซะหน่อย อุ้ย เอาปะล่ะ เข้าปะล่ะ เข้าไหมล่ะ เข้าดิ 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 เข้า อุ้ย เหี้ย สองรอบติด ท่านผู้ชม เอาดิ ต้องแก้มือให้กูแล้วล่ะ เอาดิ จบฟรีเกมนี้ผมเลิกเลยนะครับ ผมว่ามันถ้าเล่นต่อนี่ผมว่า มันกินเราหมดแน่ครับ ดูดิ วายไม่ค่อยโผล่สักตัวเลย โอ้โห โอ้โห อืม ให้กูเข้ามาเพื่อ โอ้โห very good เก้าสิบบาท เยี่ยมจริงๆ เอาซะหน่อย ตัดเศษซะหน่อย เผื่อมันฟุก เผื่อมันให้เราแก้มืออีกสักรอบ เอาแค่ สี่พัน นะครับ ถ้าเหลือ สี่พัน ก็พอนะครับ กำไรนิดๆหน่อยๆก็เอานะครับผม ตอนนี้ พันหนึ่งก็ ซื้อข้าวซื้อขนมกินได้แล้วครับผม ทั้งวัน อีกสองทีครับ อีกชิ้น โอเคครับผม ผมก็ขอพอเลยแล้วกันครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ อ่า คลิปผมด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณมากนะครับ ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกันนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย